ผู้นำควรใช้สมองก่อนใช้ปากในการทำงาน ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราถูกโจมตีด้วยข้อมูล ความคิดเห็น การตัดสินใจอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ผู้นำต้องหยุดชั่วคราว หยุดคิดไตร่ตรอง และคิดก่อนพูด มันเป็นเรื่องสำคัญทำไมผู้นำจึงควรใช้สมองก่อนที่จะใช้ปากเสมอ เรื่องแรก น้ำหนักของคำพูดในฐานะที่เป็นผู้นำคำพูดมีพลัง มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจ จูงใจและนำทางผู้ที่มองมาหาเรา ในทางกลับกัน สิ่งเหล่านี้ก็สามารถลดระดับชักนำความเข้าใจผิด กระทั่งเป็นอันตรายได้เช่นกัน ด้วยการใช้เวลาคิดสักครู่ก่อนที่คุณจะพูด เรามั่นใจว่าคำพูดของเราได้รับการคัดเลือกแล้วว่าเราใส่ใจ และมันสะท้อนความตั้งใจของเรา สะท้อนผลประโยชน์สูงสุดของผู้ที่รับฟังเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้นำ 2. การสร้างความไว้วางใจ มันเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำและทีมของพวกเขา เมื่อผู้นำพูดอย่างมีวิจารณญาณ พูดด้วยความเชื่อมั่น มันก็จะสร้างรากฐานของความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในทางกลับกันคำพูดที่รีบรีบพูดรีบร้อนพูด และคำพูดไม่เหมาะสม สามารถที่จะกัดกร่อนความไว้วางใจนั้นได้ และบางครั้งมันก็แก้ไขไม่ได้แล้ว การที่ 3 การหลีกเลี่ยงการสื่อสารที่ผิดมันอาจจะผิดพลาดได้ การสื่อสารที่ผิดพลาดอาจจะเกิดความสับสน ข้อผิดพลาดแม้กระทั่งความขัดแย้งมันก็อาจจะเกิดขึ้น ด้วยการคิดก่อนพูด ผู้นำจะสามารถรับประกันความชัดเจนในข้อความของพวกเขา ลดความเสี่ยงและความเข้าใจผิด สร้างความมั่นใจว่าทีมของพวกเขาเนี่ยสามารถจะดำเนินการสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรได้ ประการที่ 4 ผู้นำควรจะเป็นแบบอย่างที่ดี เมื่อพวกเขาสาธิตการไตร่ตรองก่อนลงมือทำและมันเป็นตัวอย่างอันทรงพลังให้กับอีกหลายๆ คนในทีม ให้ทีมของเขาได้มีความรู้สึกว่านี่คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมการสื่อสารอย่างรอบคอบ และเป็นการเคารพซึ่งกันและกัน กลายเป็นบรรทัดฐานขององค์กรได้ ประการที่ 5 มองภาพให้ใหญ่ ผู้นำต้องคำนึงถึงภาพที่ใหญ่กว่าเสมอ การหยุดคิดก่อนที่จะพูดทำให้คำพูดและการตัดสินใจสอดคล้องกับเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ขององค์กรที่กว้างขึ้น ข้อสรุปก็คือว่าผู้นำเนี่ยควรจะใช้สมองก่อนใช้ปากเสมอ ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นการสร้างข้อผิดพลาดให้เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าคุณใช้สมองคิดมันจะหลีกเลี่ยงได้ มันเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจ การนำทางการเลี้ยงดูผู้ที่เห็นเราเป็นผู้นำจงมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วถ้าหากคุณอยากฝึกฝนทักษะเหล่านี้ เราจะมีการปลูกฝังการปฏิบัติตัวในชีวิตของเราได้อย่างไร ลุงตี่มีความรู้ที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับพวกเรา ในเรื่องของการฝึกทักษะ การสื่อสาร การสื่อสารจะเป็นทักษะที่จะทำให้เราเติมเต็มในชีวิตเรา ด้วยประสบการณ์การบริหารมากกว่า 40 ปีของลุงตี่เนี่ย ลุงตี่ก็มีข้อมูลในเชิงลึก มีคุณค่าของมัน ในการที่จะถ่ายทอดให้กับทุกคนที่ต้องการสร้างความเป็นผู้นำ ความมั่งคั่งในชีวิต 8 ด้าน เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน หากคุณสนใจก็ทักกันมานะครับ แล้วคุณจะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับตัวคุณเองได้ และให้กับคนอื่นได้ด้วย ลุงตี่คิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่จะดีกว่าไหมหากคุณเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ กดติดตามช่องของลุงตี่ไว้นะครับ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมา อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO